ครับ สวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันพฤหัสที่8เดือน4ปี64ครับผม ครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมครับอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจของท่านก็1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจแอดนะครับผม ครับแอดไม่มีอะไรมากมายครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับช่องทางติดต่อกับแอดไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมสนใจแบบไหนก็ลองเข้ามาแอดไลน์เข้ามาถามกันดูครับเผื่อแอดมีแนวทางดีๆครับผมครับมาดูสถิติที่ผ่านมาของวันที่7ที่ผ่านมาครับ กับ ชุดน้อยปกตินะครับผม ชุด3ตัวนะครับ6 7 5ครับของแอดก็มี7กับ5ครับอยู่ในตารางกันตรงนี้ครับผม ก็6แอดก็จับหลุดไปนะครับชุด2ตัวมี2 8ครับอยู่ในตารางกันตรงนี้นะครับผมนี่ครับใครจับคู่ตรงนี้ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนี่ครับชุดเด่นครับชุด3ตัวตรงนี้ใครจับตัดเล่นตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม เข้าหลุดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม ครับมาดูของวันที่8ครับมีเลขอะไรบ้างครับผม อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจของท่านนะครับคือกำลังใจแอดนะครับ ไม่มีอะไรมากมายแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับชุด2ตัวนะครับ ครับ ชุด3ตัว อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือ1กำลังใจให้แอดนะครับแอดก็ขอขอบคุณมาที่นี้ครับผมครับชุด2ตัวคาดว่าจะมานะครับของวันที่8นะครับ ก็ลองครับโปรดใช้วิจารณ์การรับชมนะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผม จับคู่กันดูเอานะครับ เอาหลุดยังไงขออภัยครับมาณที่นี้นะครับผม ครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบคลิปแอดจะให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับด้านล่างครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยวันพฤหัสที่8เดือน4ปี64ครับช่องทางติดต่อครับแอดไลน์เข้ามาถามตรงนี้ครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรครับก็ขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ